สวัสดีครับเซเกอร์ สวัสดีครับลูกพี่เอกครับ <coughs> ขอนิดนึงโอ้โหไม่ไหว คือ จะบอกว่าไงอ่ะ เอ่อลูกค้านะครับบางทีก็จะมีลูกค้าหรือมันจริงๆจะบอกว่าลูกค้าก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ทำรถกับผม โทรมาถาม อาการรถคุณ ดีครับเสี่ยชัยครับผม โทรมาถามอาการรถนะครับว่าเป็นนู่นนี่นั่นพังอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีผมตอบไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำรถคุณเออถ้าเป็นลูกค้าผมผมตอบได้หมดอะ เออหรือปัญหารถเดิมๆหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ หรือปัญหาที่แม่ง รถมันมีอาการอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันบางคำถามมันตอบได้ครับบางคำถามแม่งไม่อยากตอบ บางคนต้องการคำตอบเพื่อจะไป ได้หมดอะลูกพี่ คืออย่างนี้รถบางคนมีปัญหาไม่ได้ทำกับผมนะแต่เกิดปัญหาพังหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมเคยเจอนะครับที่ผมไม่อยากตอบว่าผมเคยเจอเคสที่ว่าโทรมาถามเนี่ย เพื่อจะเอาคำตอบผมอะ ไปบอกกับคนที่ทำอะว่าไอ้เนี่ยมันพังเพราะแบบนี้แหละผมบอกมา ไม่ได้ครับผมเสียหมานะครับไอ้ช่างคนที่ทำให้คุณเขาจะมาเกลียดขี้หน้าผมเปล่า สวัสดีครับเสี่ยออส ไอ้คนที่ทำเขาจะมาเกลียดขี้หน้าผมเปล่า ผมยังไม่รู้เลยรถคุณทำอะไรมั่ง อะไรมันเป็นยังไงผมก็ไม่รู้ เพราะนั้นผมก็ตอบไม่ได้ครับ นะครับเพราะฉะนั้นผมตอบไม่ได้จริงๆ คือมันเคยเจอเคสที่มันเกิดปัญหาคือรถไม่ได้ทำกับผม ทำกับคนอื่นพัง เสร็จมาถามผมว่าเป็นเพราะอะไร พอผมตอบไป แม่งเอาอันเนี้ย ไปบอกกับคนที่ทำอะว่า เนี่ยผมบอกมาว่า แม่งเป็นเพราะอันนี้อย่างนี้ เลยพัง ช่วยผมดิ ไออู่คนที่ทำก็ต้องหาว่าผมสารแหน่เหรอไปบอกนู่นนี่นั่น ผมไม่ได้ เพราะนั้นผมจะไม่ค่อยตอบนะครับไอ้คำถามพวกเนี้ย บางทีไม่ได้เอาคำตอบเราไปตอบลูกค้าพี่บางทีมันเป็นลูกค้าเนี่ยมาถามเว้ยพี่แล้วเอาคำตอบเราอะไปบอกกับอู กูไม่ได้เป็นใบ้กูกวนตีน เอาคำถามเราอะไปบอกอูว่าเนี่ยเอปทูบอกแม่งบอกว่าไอเนี่ยพังเพราะแบบนี้ทั้งที่มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้นะ แล้วผมจะไปตอบได้ไงอะ ตอนทำยังไม่ทำกับผมเลย มีปัญหาจะมาถามผมเพื่อ ถ้าคุณศรัทธาผมคุณมาทำกับผมแต่แรกแล้วเพราะนั้นไม่เห็นจำเป็นต้องมาศรัทธาในคำตอบผมเลย ผมพูดถูกป่ะ โอชิรีโวมีแล้วครับมีแล้วโอชิรีโวมี ของรีโวมีเยอะแล้วครับตอนนี้สองพันสี่เนี่ยสามร้อยม้าสบายๆปิวๆเลยรถใช้งบไม่เยอะด้วย เกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ออโต้กำลังรอเทอร์โบเข้ามา test อยู่ คือ นั่นน่ะดิครับเวลาทำที่อื่นเวลาพังมาถามเราแล้วถามผมเพื่อ เออเอาผมไปการันตีเพื่ออะไรครับพี่เอก เนื้อก็ไม่ได้กินหนังก็ไม่ได้ลองนั่งอยู่ดีเอากระดูกมาแขวนคออย่างเงี้ยเหรอ ในเมื่อ เออถ้าคุณทำกับผมและรถมีปัญหาเนี่ยโอ้โหผมยินดีตอบแทบอุ้ม เราไม่อยากให้รถลูกค้าที่เราทำมีปัญหาอยู่แล้ว ตอนนี้ เราไม่ได้ทำเนี่ยแล้วจะมาให้เรา ตอบว่ารถมันเป็นอะไร มันตอบได้เหรอ มันยากนะ มัน มันตอบยากนะครับผมบอกเลยว่ามันตอบยากแล้วก็มันบางทีมันก็ไม่ได้น่าตอบครับ บางคำถามมันก็ไม่ได้น่าตอบไม่รู้ตอบทำไม และอย่าลืมนะครับว่าผมไม่ได้เจอแบบเนี้ย วันละหนึ่งครั้งหรืออาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับเจอแม่งวันละหลายๆครั้งนะครับ ก่อนถามก็ เช็คสภาพตัวเองนิดนึง ถ้ารถมันมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยผม สี่ เจ เจ มันไม่ต้องแก้วาล์วครับมันไม่มีชุดไฮดรอลิกครับ พอไม่ตอบด่าผมอีก จริงไหมครับบอมเยอะครับเดี๋ยวนี้ลูกค้าชอบซ่อมรถออนไลน์ ใช่ รถผมไม่พังได้เดมาเดแก้วาล์วหกพันคือ คือแม่งน่าเบื่อ คือแบบถามอ่ะปรึกษาในบางสำหรับรถลูกค้าเดิมๆหรืออะไรเงี้ยเราให้คำปรึกษาได้ครับไอ้ส่วนรถลูกค้าที่ไปทำที่อื่นน่ะ ที่ทำที่อื่นมาแล้วจะมาปรึกษาเราเนี่ย อืม มันให้คำตอบยากมากนะครับเพราะว่าบางทีการที่เราตอบไปเนี่ย ส่วนหนึ่งก็อาจจะไม่ได้มาทำกับเราหรือ ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาทำกับเรานะ หรือสอง เขาอาจจะเอาคำตอบเราอะ ไป ไปบอกกับคนที่ ที่ทำให้เขาอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งมันอาจจะ ไม่ได้เป็นคำตอบเดียวกับ ไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นในทิศทางเดียวกับที่คนทำเขาต้องการให้เป็นก็ได้นะ Header D-Max มีครับมี มีหมดนะครับแล้วแต่แบบ ใช่ครับเป็นลูกค้าผมผมตอบอยู่แล้วมีนผมไม่เคยจะไม่ตอบเป็นลูกค้าผมผมจะไม่ตอบได้ไงอ่ะ หนึ่งจุดเก้าสามร้อยม้าประมาณแสนหน่อย ครับผม ใช่ผมไม่ใช่หมอดูผมไม่ใช่เทวดาผมพูดบ่อยมากว่าผมไม่ใช่เทวดาเว้ยเพราะฉะนั้นเวลาที่โทรมาถามอาการรถเนี่ย กูนั่งทางในตอบไม่ได้หรอก ได้ครับรถที่ทำจากผมมาผมมัน ผมตอบได้ หน้ายาวยังไม่เสร็จครับตังไม่ค่อยมีตัง พักพักไปก่อน เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ไอ เอส ไอ ทนกว่าครับ Header ก็ห้าหกพันมั้งครับ Header มีหลายแบบครับ inbox มาคุยดีกว่าครับ เอ่อรถเดิมๆใส่กล่องใช้งานสเต็ปก็ เก้าพันเก้า กล่อง boost นะ เก้าพันเก้า ครับไม่แพง จบจบพร้อมติดตั้งพร้อมจูนให้ remap กล่องหลักไหม ผมทำเฉพาะบางรุ่นครับที่มันติดปัญหากล่องหลักจริงๆหลักๆที่ผมจะใส่กล่องพ่วงนะครับ ก็ Revo ก็ Turbo เอ ที พี ครับสเปคสองร้อยห้าสิบม้าเนี่ยของเข้าประมาณอาทิตย์หน้าครับเดี๋ยวรอดูทางหน้าเพจหน้าหน้าเพจเอ หน้าเพจเนี่ยเอ Racing Garage แล้วก็หน้าเพจ เอ ที พี ครับ เดี๋ยวเข้ามาแล้วจะรีบลองใน Revo สองจุดสี่ ครับว่าจะได้สักกี่ม้าเพราะว่า ในเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันสองร้อยห้าสิบ สองร้อยเจ็ดสิบมันได้ไปแล้ว นะครับ ส่วนเรื่องจะมาถามว่าจะทำอะไรแรงอย่าอย่าถามในนี้เยอะครับตอบไม่ทันหรอก นาที ห้าวิคำถามนึงใครไปตอบทัน ครับ inbox มาถามดีกว่าครับผมตอบเกือบหมดอะ ส่วนมากก็จะตอบแต่คำถามบางทีพิมพ์มากวนตีนกวนตีนออกมาก็ขี้เกียจตอบ หนึ่งใส่กล่องพ่วงไม่ไม่ตัดต่อก็เพิ่มค่า harness ประมาณ สี่พัน หรือ สี่พันห้าร้อย ประมาณเนี้ยครับ เพิ่มจาก เก้าพันเก้าร้อย ไปอะนะครับก็เพิ่มค่า harness ไป เชียงรายมีตัวแทนไหม ไม่แน่ใจครับ เชียงรายเหรอจำไม่ได้จริงๆนะเชียงใหม่น่าจะมี ปกติจูนแบบมีควันหรือไม่มีควันมีนิดๆมีไม่เยอะครับ มีนิดๆครับผมสไตล์พอมีควันครับแต่ไม่เยอะผมไม่ใช่แบบโอ้ควันมองไม่เห็นถนนสไตล์ผมแบบพอมีนิดๆพอมองเห็นว่ามี ให้รถพอมีกำลังนิดหน่อย นะครับ ถ้าทำไม่เยอะใส่สเปคสามร้อยม้าครับสี่สี่ผมว่าจะรอหน่อย หนึ่งจุดเก้า ทำไมไม่แก้วาล์วอาการเป็นยังไงครับ เออไม่แก้วาล์วอาการจะเป็นยังไงวะ หนึ่งจุดเก้า อุดแผ่นธรรมดาเลย อุดแผ่นธรรมดาดีกว่าครับไม่ต้องไปถอดหม้อต้มหม้อต้มแม่งหรอกถ้าไม่ได้อยากเอาโล่งเอาอะไรนะอุดแผ่นโง่ๆเลย เทอร์โบ หนึ่งจุดเก้า พร้อมรีอยู่หมื่นแปด สองหมื่นสาม แคม เอ ที พี พร้อมใส่หมื่นเจ็ดห้าพร้อมแก้วาล์ว วี ทู อ๋อนิว สองจุดห้า ใส่โบอะไรดีก็ เอ ที พี สเปคสามร้อยห้าสิบม้าครับมี หมื่นหก พร้อมใส่ สามพันหนึ่ง ทำประมาณเท่าไหร่ครับทำไมต้อง สามพันหนึ่ง อ่ะ เอฟ ห้า Pro วิ่งเก้าสิบยังเครื่อง สามพัน อยู่เลยทำไมต้อง สามพันหนึ่ง อ่ะ ถามผมผมไม่ทำผมไม่ชอบผมชอบ สามพัน สไตล์มันคนเรามันไม่เหมือนกันครับแต่ละแต่ละอู่แต่ละที่เขาก็จะมีสไตล์การทำรถของตัวเองที่ผมทำแบบนี้ ผมทำเครื่องกับพี่มาอะไรใช้ได้ ใช่ครับมันไม่พังมั้งเหรอเนี่ย ยีราฟซิ่งผมเนี่ยไม่พังมั้งเหรอหลายปีนะทำได้อู่เก่าเครื่องไม่พังมั้งเหรอ พังมั้งก็ได้นะ แคมก็ถ้าเป็นสี่สี่ก็เส้นละ เจ็ดพันห้าร้อย พร้อมใส่ครับ สามพัน ออโต้แนะนำเทอร์โบแบบไหนครับไม่แนะนำเลยครับ เกียร์ออโต้รถตู้ด้วย ถ้าแนะนำก็ต้องเป็นพวก แปรผันนะ อืม แน่วาล์ว New Shape หกพัน ครับ แต่ผมไม่ได้รับทำ New Shape นะ หนึ่งจุดเก้า ลงเรือจะสู้ สี่ เจ เจ ได้ไหม ได้ดิมาดิโหมีใครมีตังค์ไหมทำเดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวรู้จักแน่นอนว่าจะสู้ได้ไหม สี่ เจ เจ มึงจุ่มได้ป่ะจุ่มก็หางขาดแล้ว พันเก้ากูจุ่มได้เว้ย อยากทำมากเลย หนึ่งจุดเก้า ลงเรือเนี่ยเดี๋ยวรู้จักเลย วันนี้ไม่เลี้ยงลูกโหลูกลูกลูกผมมีการศึกษาครับลูกผมไปโรงเรียน หนึ่งจุดเก้า สามร้อยมาทำอะไรบ้างก็ทำหลายอย่างแหละครับหลักๆก็เทอร์โบปั๊มหัวฉีดแคมเอ้ยแคมไม่มีเว้ยเทอร์โบปั๊มหัวฉีดอะไรพวกนี้ครับ จุกจิกจุกจิกรอบนอกแหละ คือแต่เดี๋ยวก่อนนะไอ้สเปซสามร้อยม้าสามร้อยห้าสิบม้าที่ทำกับผมเนี่ยคือผมเน้นรถ ที่ขับสนุกใช้งานได้จริงนะผมไม่ได้เน้นแบบโหแรงมีเวลาอะไรขนาดนั้นนะ คือผมเน้นรถที่มันขับสนุกนะ สามร้อยห้าสิบม้าเนี่ยวิ่งสิบสองกว่าเนี่ย ขับสบายๆเลยนะ ขับใช้งานปกติชีวิตประจำวันเลย ไม่ครับเครื่องเมี่ยวมากครับเหนียวจริงเออเนี่ยแล้วจะรวยได้ไงทำไปแม่งก็ไม่พัง ไม่ต้องมานั่งแก้งาน ใครไปรับลูก กู้เด้โอ้จะไข่วะมันยังไม่ถึงเวลาลูกเรื่องห้าหกโมง นี่กำลังเมื่อกี้พอดีเจอ วีโก้โบดีแม็ก โบ โบหมื่นเจ็ดพร้อมติดตั้ง วีโก้ตัวไหนไม่รู้ครับท้ายรางธรรมดาหรือไฟฟ้าท้ายรางธรรมดาก็หัวฉีดก็แปดพันไฟฟ้าก็ประมาณหมื่นสองหมื่นสามนึงเอ้ย ไฟฟ้าหมื่นหมื่นสี่เว้ย ท้ายรางไฟฟ้าหมื่นสี่ ฟิตเครื่อง ยู สามงบเท่าไหร่ เต็มเสียงเลยก็สามสี่หมื่นห้าหมื่นนะ เข้ามาได้เลยครับติดกล่องครับ เก้าพันเก้าร้อย ครับผมเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย ครับคืนนี้ออกไหมครับ ลูกพี่เอารถไปซ้อมเว้ยไม่รู้เอ้ยน่าจะออกเดี๋ยวออกเดี๋ยวดูไอหมาหลับเดี๋ยวออกไปร่อนด้วย ขี่ เค อาร์ ดูขี่วิกเตอร์ดูไฟบางนาตราดหน่อยคืนนี้ รอดูรีโวรีโวมีสองคันนะครับมีคัน มีสองคันมีสองคันมีสเปคที่เป็นหลังถนนขับสนุก หนึ่งจุดเก้า สามร้อยม้างบเท่าไหร่รถเดิมมาเลยก็จบประมาณแสนหน่อยๆนิดๆอูอยู่แถวไหนครับ เอ่อแถวซอยพระศรีวลีน้อยครับ เทอร์โบรีโวก็น่าจะไม่เกินประมาณสองหมื่นครับผม นะ โอ้โหคำถามนี่แม่งมาไม่หยุดเลยกูจะตอบยังไงวะเนี่ยเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายเท่าไหร่เก้าร้อย รีโวใส่แปรผันไหวไหวครับแต่ผมว่ามันดัดแปลงเยอะ เทอร์โบที่ผมทำมาเนี่ยมันไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลย สองร้อยห้าสิบม้าสบายๆเลยไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยครับใส่ที่เดิมถอดที่เดิมกลับทุกอย่างเป๊ะ เปิดมาแม่งเหมือนรถเดิมเลย แต่รถเดิมๆใส่กล่องเนี่ย มันก็แรงม้าได้น่าจะประมาณแค่ ร้อย เจ็ดสิบร้อยแปดสิบอะไรเงี้ยครับ ไอ้พวกที่ถามราคาถามอะไรเงี้ยถ้าผมตอบไม่ทันอะไรเงี้ยครับรบกวน inbox มาในเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวจะไปไล่ตอบให้นะครับ เพราะมันตอบในเนี้ยไม่ไม่ทันหรอก ถามมาโคตรเยอะขนาดนี้ใครจะไปตอบทันครับพี่เคย ก็ประมาณนี้นะครับผมแค่อยากจะบอกว่า บางคำถามเนี่ยมันตอบได้ บางคำถามแม่งก็ตอบ ไม่ได้และบางคำถามแม่งก็ไม่น่าตอบ นะครับ ผอมลงเยอะครับไม่มีแดก ก็เลยผอม ผอมลงเยอะเลยครับ นะเยอะมั้งไม่รู้ผมอยู่กับตัวเองทุกวันผมก็เลยไม่รู้ว่าผมผอมลงเยอะไหม ขอบคุณครับมีน คุยง่ายไม่ยากครับลูกค้าไม่กวนตีนผมไม่กวนตีนแน่นอนลูกค้าเรื่องมากกวนตีนผมก็เรื่องมากกวนตีนกลับ นะครับแค่นั้นเองไม่ยาก ลูกค้าก็คือลูกค้าครับ จี เค ถามอิดเลยผมไม่ได้ทำเบนซินอิด หลุดหลุดสะดุดหลุดแป๊บนึงสายเข้า ชุดโปรไม่เคยมีนะชุดโปรสามร้อยม้าไม่มีหรอก แก้ก็ดีครับแก้ก็ดีมันก็ตัดปัญหาเรื่องพังไปนะเรื่องแก้วาล์วนะ ยู สี่ เครื่อง สามพัน สเต็ปสามร้อยม้าจอดรถกี่วันครึ่งวันไปเดี๋ยวทำให้ โอ้โหจะมีอะไรวะ งานขนมกรุบ มิว เอ็กซ์ สามพันหก speed up โบเกียร์มันไม่ค่อยเปลี่ยนครับ อืมขอบคุณครับ เอฟ ซี นี่ฉ่ำใช้แต่ เอ ที พี ครับต้องลอง ของดีคุยไม่เยอะครับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทย ถ้า แม่ง ไม่ดี คงขายไม่ได้จริงๆ ขอเบอร์นะครับศูนย์ เก้า สี่ แปด สอง สี่ หก สอง ห้า เก้าครับผม พรุ่งนี้หวยออกขอเลขเด็ดๆถ้าผมรู้ว่าแม่งจะออกอะไรนะพี่จิ๊บ ไม่รู้จะเอาตังค์ไปเก็บไว้ไหนกันเลยทีเดียวนะครับ อยากได้รถบ้าน ยางบางหกร้อยม้า ส่งเทอร์โบให้กูก่อนครับพี่ ของจริงคุยไม่เยอะครับผม สเต็ปไล่ข้างสามร้อยม้าราคามาเท่าไหร่แสนหน่อยครับผมวันเดียวรับรถ หนึ่งวันรับรถแสนนิดนิด ล็อกวันมัดจำกันมาเลยเดี๋ยวจัดให้เลยวันเดียวส่งรถสามร้อย ขับสนุกลุกนั่งสบาย ไปไหนไม่ต้องแดกข้าวลิง จากพี่หลิวไหมครับเขาแนะนำผมมาหลิวไหนวะ หลิวเตอร์หัวปะเนี่ยไม่ตลกนะ ถ้าเต็มสามร้อยมาก็ประมาณวันสองวันเนี่ยแหละ ฟิตเครื่องก็ประมาณสามวันห้าวัน นะของผมมันรอรอบเกิดจากอะไรครับพี่เออะไรรอรอบอ่ะ มัดจำห้าหมื่นที่เหลือผ่อนผ่อนครบเมื่อไหร่ก็รถเสร็จนะครับพี่อาร์ตครับผม <laughs> ไปดีกว่าแค่นี้ครับไปทำงานก่อน